วันนี้จะคุยเรื่องละครที่พีคมากๆเมื่อคืนเข็มซ่อนปลาย
พีคจริง
โอ้โหเรียกว่าแต่ละคนฟาดฟันกันมากเลยนะทิสาพี่นุ่นนะคะเนี่ย น้องยูโรน้องบูมน้องก้าวแล้วเรตติ้งฟาดไป
คุณบูม น้องเกล้า
สี่จุดศูนย์
คือชื่นอกชื่นใจต้องบอกว่าไม่ใช่แค่แค่คุณผู้ชมที่ลุ้นไปกับละครนะ
โอ้โห ค่ะ
เราในฐานะนักแสดงดูไปพี่ปุ้ม
เป็นยังไงเป็นยังไง
คือลุ้นไปด้วยทุกๆฉากเลยจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยก็คือจัดหนักจัดเต็มนะเพราะถือว่าทิสาหรือคุณเฉิดอ่ะเขาไม่ยอมคุณเยาวยอดอีกต่อไปแล้วจ้ะ
โอ้ โอดนี่ อืม ฮะ เอาก็ทำยังไงอะอยู่ๆคลิปมันหลุดนะเนี่ยทิสากับ่บูมจูจุ๊บกันน่ะ
ไม แต่คุณเฉิดก็คือเข้าใจผิดแล้วก็เนี่ยมาผลักน้องยอดของดิฉันตกเมนไปเลย
เออ <laughs> ผลักน้องยอดตกเมน
ในฐานะ ในฐานะเนี่ย
นี่
มีการแบบก้มลงกราบทงกราบเท้าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้มาไปกราบเท้าเขา
โอ้โหนี่ อืม อุ้ย อุ้ย นุจี้ค่ะนุจี้มาเต็มมากแต่นี่คนที่ยิ้มอยู่นี่ไงนี่ไง
อ๋อ นี่
เบื้องหลังไง
คุณผู้ชมคะ
โอ้
จะทัวร์ลงให้ไปทัวร์ลงที่คุณพล
เออ
เพราะว่าเบื้องหลังเบื้องลึกทั้งหมดก็คือจริงๆแล้วเป็นคุณพลที่เขาเป็นคนวางแผนใดๆทั้งหมดแล้วคุณทิสาก็ไม่รู้เรื่องก็มาหาว่าน้องยอดดิฉันเป็นคนทำอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยแต่ว่าแบบถึงขนาดว่าแบบผลักคุณเยาวยอดตกเมนอันนี้ตกใจนะฉากนี้อ่ะ
เล่นแรงไปหรือเปล่า
มือทับอกเลยนะ
เล่นแรงไปไหม
โอ้แต่แล้วนุชจี้นุชจี้คะโอ้นุชจี้อินมากอ่ะเดี๋ยวคืนนี้มาดูกันต่อนะมาดูเบื้องหลังฉากนี้
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าพี่นุ่นเขามาหาก้าวที่บ้าน
อืม
แฟนๆจะได้เห็นเคมีของคู่นี้มากขึ้นนะมีความเป็นห่วงเป็นใยกันน่ะเออกอดกันแบบนี้เพราะว่าฉันเจ็บแขนหลังจากที่ถูกทำร้ายไปเมื่อคืนเยาวยอดมาเยี่ยมถึงบ้านมาปลอบมากอดแต่ว่ายายเฉิดหรือว่าน้องทิสาเห็นพอดีปกป้องน้องชายให้อยู่ห่างจากเยาวยอดโดยด่วน
อืม
งานนี้สามคนมาเจอกันซึ่งหน้าถึงจะดราม่าแต่ฉากนี้แอบแซ่บนะคะอืม
เขาเป็นคนดีจริงๆเขาเป็นเขาเป็นสิ่งเอ่อที่ดีที่สุดในช่วงเวลาท่ามกลางที่มันเลวร้ายในในหลอกเลยนะ
จริงนะ จริงสิ เออพูดมาเลยอย่างนั้นเลย
เออ
แต่ก็จะเชื่อในความถูกต้องแล้วก็เถียงอย่างนี้อย่างนี้ทั้งเรื่องเลยใช่ไหมก็แบบว่า feel แบบ
ใช่ใช่
เนี่ยทำไมทำอะไรไม่รู้จักคิดอย่าไปยุ่งกับเขาแบบอะไรอย่างเงี้ย
มองคนละมุม
โกรธกันอ่ะเออเธอนั่นแหละ
อืมคือเขาก็แต่งงานแล้วแล้วทำไมยังมายุ่งอยู่กับสามีเรา
นี่ไงน้อง
เออ
มันก็น่าคิดนะอืม
อ้าวน้อง เพราะทำงานที่อยู่ศาล ให้ศาลตัดสิน
ใช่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 เออเธอนั่นแหละผิด
อ้าวน้องไม่เข้าข้าง แต่เขาก็มีเหตุผลของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
มันก็จะแบบเออหลากหลายมันแบบ สนุกดี